เรามา seattle ใช่ไหมทุกคนเราก็เลยมากิน lobster roll ค่ะ ซื้อมา2ชิ้น 90 เหรียญแต่มาชิมกันว่า
96 แน่
อร่อยจริงไหม อันนี้ก็คือ lobster แน่นๆเลยคุณแม่ เดี๋ยวเรามาลองกินกันคือแพงมาก
ชิม
แพงใช่ไหมพี่หนิงเท่าไหร่เนี่ย
สองชิ้น96เหรียญรวมทิปจ้ะ
สองชิ้น 96โอ้ย กินหอเขาจีอยู่บ้านเด้เนาะ
อาการมันเป็นยังไง
เนื้อ lobster มันแน่นมาก เนื้อขนมปังคือแบบหอมมาก มันจะมีความเค็มๆหอมๆเนย
โอ้ยไม่ชัด จก
ขออนุญาตจกหนึ่งสักหนึ่งอุ้ย
มันใหญ่ชิ้นมันใหญ่อยู่
ตอนใหญ่มากขออนุญาตนะคะ สดมาก จะมีความนัวๆมันๆไม่ได้มีเค็มหรือหวานหรืออะไรขนาดนั้นแบบ ขนมปังกับ lobster แล้วก็อะไรเค็มๆโรยๆนิดนึงหอมๆเนยๆอ่ะ ดี แต่ถามว่ากลับมาจะซื้อซ้ำไหมก็คงจะไม่ซ้ำแล้วเพราะว่ามันแพงนะคะ
แพง
แล้วก็ กินเพื่อรู้